ไปจ้าทุกคนนกแก้วจะพาเที่ยววัดนะคะวันนี้ วัดแก้วพิจิตรจ้าเป็นวัดที่มี พระนอนแกะสลักนะคะ มาจากไม้ตะเคียนนะคะว่าเราไปดูกันค่ะว่าจะมีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ ในวัดแห่งนี้นะคะ เป็นไม้ตะเคียนทั้งต้นนะคะ เขานำมาแกะสลักพระค่ะ เป็นพระ นอนนะคะ หรือว่าพระสายญาติของเรานั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเขาจะมีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ ประวัติความเป็นมาของวัดนี้แต่นกแก้วไม่รู้นะคะ แต่นกแก้วก็จะพาไปดูความสวยของวัดแห่งนี้นะคะ หรือว่าไม้ตะเคียนนำมาแกะเป็นพระนะคะไปกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ นกแก้วชาแนลนะคะ วันนี้มาเที่ยววัดค่ะ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ของปราจีนบุรีค่ะ ที่มีต้นไม้ตะเคียนนะคะ แล้วเขานำมาแกะเป็นพระพุทธรูป เป็นปาง นอนนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน แล้วเป็นไม้ท่อนเดียวต้นเดียวนะคะ ไม้ทั้งต้นแล้วนำมาแกะสลักเป็นพระนอนหรือว่าพระพุทธไสยาสน์นั่นเองค่ะไปดูกันเลยค่ะทุกคนว่ามันจะสวยขนาดไหน ไปเลยจ้า นี่เลยจ้า ดูตั้งแต่ปลายเท้าไปเลยนะคะ ทุกคน สวยงามค่ะทุกคน นี่เลย นี่นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นตะเคียนทั้งต้นนะคะ ทุกคน นี่มีแมงน้อยออกมาด้วยค่ะทุกคน นี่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  เห็นไหมนี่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  นี่ค่ะนี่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  นี่ค่ะ นี่ นี่ไม้ของจริงนะคะ ทุกคน นี่ เป็นไม้ทั้งต้นเลยค่ะนี่ ใหญ่มาก เป็นพระนอนนะคะ ทุกคน
ใช่ไม่รู้ว่านี่เป็นต้นไม้
นี่ค่ะ นี่นี่นี่ ไม้จริงๆนะคะ ทุกคนนี่นี่นี่ อันนี้คือไม้ตะเคียนนะคะ เอามานำมาแกะเป็นพระพุทธรูปค่ะ นี่ก็คือนี่ไม้ทั้งต้นเลยค่ะ นี่ แล้วก็นี่ นี่หน้าท่านสวยสวย เป็นไม้ตะเคียนนะคะ นี่สวยค่ะ ก็เดี๋ยวพาดูรอบองค์เลยนะคะ ทุกคน สวยค่ะ สวยงามมาก นี่ นี่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ตัวเมืองนะอยู่ตัวเมืองปราจีนบุรี
พระองค์นี้จะอยู่ในตัวเมืองปราจีนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ดูการแกะสลักของเขานะคะ สวยค่ะทุกคนดู ความงามขององค์พระ นี่ ขนาดที่นอนนะคะ นี่ที่หนุนหัว นี่ ไม้ค่ะไม้ นี่ค่ะไม้ทั้งอันเลยค่ะทุกคน สวยนะคะสวยงามมาก นี่ข้างหลังก็เป็นประมาณนี้เลย นี่ค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้นกแก้วไม่รู้ค่ะว่า เป็นไม้อายุกี่ร้อยปี
ถ่ายครับ
นี่
น่าจะหลายปีเพราะต้นใหญ่มาก
นี่ค่ะนี่ ปลายเท้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้าสวยไหมคะทุกคน
น่าจะหลายร้อยปีเพราะต้นใหญ่
นี่ค่ะสวยนะคะทุกคนสวยงามมาก นี่เลยนี่ อันนี้คือเต็มที่แล้วนะคะนี่เป็นพระนอนองค์ใหญ่ นี่ค่ะ แต่นกแก้วไม่รู้ประวัตินะคะแต่นกแก้วมาครั้งแรกนกแก้วมาเห็นแล้วนกแก้วประทับใจแล้วนกแก้วสวยอันนี้ก็คือรากของตะเคียนที่เป็นองค์พระนอนเมื่อกี้เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นตอหรือว่าเป็นส่วนรากนั่นเองค่ะที่เขาเอาต้นไปทำพระนอน แล้วอันนี้ก็เป็นตอของเขานะคะ ตอแม่ตะเคียนค่ะทุกคนใหญ่มากค่ะนี่ขนาดนี้เขายังแกะสลักเป็น ต้นไม้เล็กๆไว้เลยค่ะนี่แล้วก็เป็น เขาจะแกะเป็นปีนัตสัตว์ไว้ค่ะทุกคน นี่รากใหญ่มากค่ะทุกคน นี่นกแก้วมาเห็นสวยงามค่ะ สวยงามจังเลยอ่ะ นี่ค่ะนี่เลย อันนี้คือตอของเขานะคะจากผ้านอนมาเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะตอใหญ่มากทุกคนดูตอเขาสะก่อน ใหญ่มากเลยคือในตัวโบสถ์นะคะทุกคนซึ่งมีความสวยสดงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งนกแก้วไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ ฝาผนังก็สวยค่ะ เหมือนจะว่ามาจากยุค ประยุกต์มาจาก จีนนะคะทุกคนนกแก้วจะพาเดินดูนะคะ นกแก้วจะพาเดินดูนะคะทุกคนว่ามันมีความสวยงามแค่ไหนค่ะนี่ฝาผนังเขานะคะนกแก้วดูมาแล้วมันไม่เหมือนที่อื่นนะคะทุกคน นี่เลยค่ะรูปฝาผนังนะคะ นี่อันนี้น่าจะเป็นใน พระพุทธเจ้า นะคะนี่พระพุทธเจ้าออกบวชค่ะภาพนี้ อันนี้น่าจะเป็นในยุค ไหนก็ไม่รู้อะค่ะนกแก้วก็ไม่รู้นะคะนี่ อันนี้คือเป็นภาพฝาผนังข้างในนะคะนี่ค่ะภาพฝาผนังข้างในวัด นี่เลยค่ะสวยงามไหมคะทุกคน แล้ววัดนี้นะคะทุกคนก็จะมีความแปลกอยู่ก็คือเป็นพระ ปางยืนค่ะนี่ เป็นพระปางยืนปางนี้ค่ะ นี่ปางยืนปางนี้แล้วก็มีพระ เหมือนพระประธานพรก็ว่าได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ องค์นี้เลยค่ะนี่ นี่เลยความสวยความงามของวัดนี้ก็สวยอยู่นะคะวัดแก้วพิจิตรค่ะ ก็มีความสวยอยู่นะคะ ใครยังไม่เคยมาได้นะคะวัดนี้อยู่ในตัวเมือง ปราจีนค่ะ คือตัวโบสถ์นะคะ เขาจะทำคล้ายๆสมัยจีนประยุกต์มาจากจีนหรือเปล่านกแก้วไม่แน่ใจนะคะทุกคน ก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งจีนผสมไทยค่ะนี่ค่ะ นี่เลย ก็มีความสวยงามนะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้คือโบสถ์นะคะ นี่เลยโบสถ์ค่ะ สวยงามอยู่นะทุกคนใครที่ยังไม่เคยมาได้นะจ๊ะ สวยค่ะวัดนี้เป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่ง ประวัติมีนะคะ แต่นกแก้วยังไม่ได้อ่านเพราะว่าเขายังเขียนไม่เสร็จค่ะ เขาเขียนตามรอยเดิมเพราะว่าภาพเก่ามันลบ นี่ค่ะนี่
วัดนี้ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะทุกคนใครจะไปเที่ยวหรือว่าใครจะไปดูนะคะความสวยความงามของไม้ตะเคียนแกะพระนะคะแกะออกมาเป็นพระนอนหรือพระไสยญาตินะคะก็เข้า GPS ไปได้เลยนะคะหรือว่าใครไปไม่ถูกถ้าใครไปถูกก็ดีไปนะคะพระนี้ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะทุกคนสอบถามเส้นทางได้นะคะจาก GPS จ้า คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ดีไม่ดีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ